สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มใน Facebook กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า kmm-th หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ ในตัวเว็บ kmm-th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm-th นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าสมัครแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลและชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ 2 ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอิน เคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้ว ก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว ในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ มีทั้ง YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ในส่วนแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้กดไปที่ Facebook กันเลยนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็น 4889 ตัวนี้นะคะ ในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเอง ไม่ว่าจะเป็นความเร็วคุณภาพการรับประกันที่อยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยจากโพสที่ต้องการจะใช้บริการ ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 248 นะคะ คัดลอกลิงก์และนำมาวางกันได้เลย กดตรงชื่อก่อนนะคะ คัดลอกลิงก์และนำมาวางกันได้เลยค่ะ จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ 100 นะคะ ใส่กันไป 100 ในราคา 9 บาทเอง กดส่งกันไปได้เลย ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเอง ไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้เลยค่ะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง เพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลย แต่ละออเดอร์จะมีรายละเอียดบอกกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน True Money ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5%กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำ make order มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอดสมาชิกเข้ากลุ่มก็คืนกันมาแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm-th ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลย เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ จะช่วยเพื่อนเพื่อนเปิดการมองเห็นนะคะ สร้างตัวตนของเพื่อนๆได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมงานนะคะ